สื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดย นางสาว Panita Seeyo เนื้อหาประจำวันศุกร์ที่ 4 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เราก็มาเจอกันในเช้าวันศุกร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ยังคงมีเนื้อหา ที่จะเตรียมสอบ RT ของพวกเราเนาะก็คือการอ่านรู้เรื่องเป็นคำนั่นเอง ถ้านักเรียนฝึกสะกดได้คำเยอะๆ นักเรียนก็จะสามารถอ่านคำได้อย่างคล่องเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาของวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเนื้อหา เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเนื้อหาที่ครูนำมานะคะ ก็จะเป็นแนวในการทำข้อสอบทั้งหมดเลยนะคะ เรามาดูคำสั่งเขาบอกให้นักเรียนนำตัวอักษรใต้รูปภาพมาเขียนใส่หน้าข้อความที่มีความสัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้ 1 คำต่อ 1 ภาพเนาะทีนี้เราก็มาดู คำสำหรับวันนี้ 10 คำและภาพเนาะ นักเรียนคะถ้านักเรียนฝึกอ่านฝึกสะกดบ่อยๆนักเรียนจะสะกดเก่งและสะกดแม่นเนาะแล้วเวลาเราอ่านออกเสียงบางครั้งเราก็อ่านมาแบบไม่ต้องสะกดเลยอันนี้เขาเรียกว่าอ่านคล่องนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ยังคงยกตัวอย่างข้อที่ 1 ให้หนูเหมือนเดิม ข้อที่ 1เขาบอกข้าวโพดขออาวอขาวไม่โทข้าวพอโอดอโพดข้าวโพดนักเรียนดูภาพด้านล่างกอไก่จนถึงตอประตักเนาะว่าภาพไหนคือรูปข้าวโพดคะ นั่นก็คือภาพคอควายนั่นเองนักเรียนก็นำคอควายมาเขียนตอบด้านหน้าอันนี้คุณครูเชื่อว่าทุกคนเข้าใจนะคะทุกคนสามารถทำโดยไม่ต้องฟังคุณครูไม่ต้องดูคุณครูก็ได้ถ้าใครสามารถทำได้โดยไม่ต้องดูคุณครูแสดงว่าคนนั้นเก่งมากๆเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูคำที่สองส่วนใครที่ยังไม่แม่นทำไปตามคุณครูนะคะลูกทีนี้เรามาดูคำที่สองคำที่สองอ่านว่าเลี้ยงสัตว์ลอเอียงอเลียงไม่โทเลี้ยงสออะตอสัตว์เลี้ยงสัตว์ คำที่สามเตาถ่านตอเอาเตาถออานอฐานไม่เอกฐานเตาถ่านคำที่สี่ต้นไม้ตอโอนอตนไม่โทต้นมอไอไมไม่โทไม้ต้นไม้คำที่ห้าร้องไห้รอองอรองไม่โทร้องหอไอไหไม่โทไห้ร้องไห้คำที่หกช็อกโกแลตชออกอช็อกกอโอโกลอแอตอแลตช็อกโกแลตคำที่เจ็ดทับทิมทออะบอทับทออิมอทิมทับทิม คำที่ 8 มะละกอ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ คำที่ 9 จิงโจ้ จออิงอจิง จอโอโจไม่โทโจ้ จิงโจ้ และคำที่ 10 แครอท คอแอแค รออทอรอท แครอท โอเคนะคะ ก็ครบทั้ง 10 คำ หวังว่านักเรียนจะสามารถทำถูกทั้งหมดเลยเนาะ ทีนี้เราไปดูคำสั่งต่อไป คำสั่งนี้เขาบอกให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนด แล้วเล่าเรื่องจากภาพ โดยการเขียนให้เป็นประโยคให้ได้ใจความ เป็นการฝึกเล่าเรื่องฝึกแต่งประโยคนั่นเอง เรามาดูภาพที่ 1 ภาพที่ 1 เป็นภาพอะไรคะ มีเด็กนักเรียนหลายคนใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณครูนั่งอยู่ด้านหน้า และมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งกำลังเล่าใช่ไหมคะ กำลังเล่าอาจจะเล่าเรื่องจากภาพก็ได้ใช่ไหม นักเรียนจะแต่งว่ายังไง สำหรับประโยคแรกคุณครูจะยกตัวอย่างว่า ฉันเล่านิทานให้เพื่อนๆฟัง ฉัน ชออะนอฉัน เล่า ลอเอาเราไม่เอกเล่า นิ นออินิ ทาน ทออานอทาน ให้ หอไอไหไม่โทให้ เพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน ฟัง ฟออะงอฟัง คุณครูจะแต่งว่าฉันเล่านิทานให้เพื่อนฟัง ส่วนนักเรียนจะแต่งว่ายังไง ก็ขึ้นอยู่ที่นักเรียนจะ เล่าจากภาพเนาะ ทีนี้เราไปดูภาพที่2ภาพที่2เป็นภาพเด็กนะคะ ใช่ไหม กำลังเล่นอะไร กำลังเล่น อาจจะเป็นหุ่นยนต์รถยนต์ก็ได้ใช่ไหมคะ อาจจะแต่งว่าฉันมีรถยนต์ของเล่นก็ได้ โอเคนะคะ ต่อไปเราไปดูภาพที่3 ภาพที่3คือ เด็กกำลังนั่งเล่นอะไร กลมๆ อาจจะเป็นลูกโป่งหรือไม่ก็ลูกฟุตบอลเนาะ นักเรียนอาจจะบอกว่าฉันถือลูกฟุตบอล ฉันเล่นลูกฟุตบอล ฉันถือลูกโป่งก็ได้เนาะ ที่ภาพที่4ง่ายๆเลย ฉันอ่านหนังสือ ภาพที่5 อะไรคะ ฉันเล่นตอบคำถามกับเพื่อนก็ได้ โอเค ทีนี้เราไปดู ตอนต่อไปนะคะ เป็นการอ่านเรื่องแล้วตอบคำถามเนาะ ข้อความของวันนี้เป็นเรื่องอาหารของตัวไหม ออาอา หออารอหาร ขอองอของ ตออัวตัว หอมอไอไหม อาหารของตัวไหม เรามาเริ่มที่บรรทัดที่1กันเลย ใบหม่อน บอไอใบ หอมออนอหมอนไม่เอกหม่อน ใบหม่อน เป็นอาหาร ปอเอะนอเป็น อาหารของตัวไหม สำหรับ อันไหนที่คุณครูพาสะกดแล้วคุณครูไม่สะกดซ้ำนะคะ โอเคเนาะนักเรียนจำคำแล้วมาอ่านได้เลย ถ้าเราเลี้ยง ถออาถามิโทท่า รอเอาเรา รอเอียงอเรียงมิโทเลี้ยง ถ้าเราเลี้ยง อ่านทวนก่อนเนาะ ใบหม่อนเป็นอาหารของตัวไหม ถ้าเราเลี้ยง ตัวไหม ก็ต้องปลูกต้นหม่อน กอไม่แต่คูก็ ตอองอตองไม่โทต้อง ปลออูกอปลูก ตอโอนอตนไม่โทต้น หม่อน ก็ต้องปลูกต้นหม่อน เพราะตัวไหมกิน พอรออเพราะ ตัวไหม กออินอกิน เพราะตัวไหมกิน ทวนบรรทัดนี้นะคะ ตัวไหม ก็ต้องปลูกต้นหม่อน เพราะตัวไหมกิน บรรทัดที่3ใบหม่อน ต้นหม่อน เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย ต้นหม่อนเป็น ต้นไม้ ตอโอนอตนไม่โทต้น มอไอไม้ไม่โทไม้ ต้นไม้ที่ ทออีทีไม่เอกที่ ปลูกง่าย งออายองายไม่เอกง่าย อ่านทวนนะคะ ใบหม่อน ต้นหม่อน เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย บรรทัดที่4ต้นหม่อนจะขึ้นงอกงามดีในหน้าฝน ต้นหม่อนจะขึ้นจออะจะขออึนอขึ้นไม่โทขึ้น จะขึ้นงอกงาม งออกองอก งออามองาม งอกงามดี ดออีดี ในหน้าฝน นอไอใน หอนออาหนาไม่โทหน้า ฟอโอนอฝน ในหน้าฝน ชาวบ้าน ชออาวอชาว บออานอบานไม่โทบ้าน ชาวบ้าน อ่านทวนบรรทัดนี้ค่ะ ต้นหม่อนจะขึ้นงอกงามดีในหน้าฝน ชาวบ้าน บรรทัดต่อไป จะเก็บใบหม่อน จะเก็บกอเอะบอ เก็บใบหม่อน ไปเลี้ยงตัวไหม ตัวไหมจะทำ ทำ ทออำทำ อ่านทวนบรรทัดนี้เลยนะคะ จะเก็บใบหม่อน ไปเลี้ยงตัวไหม ตัวไหมจะทำ บรรทัดต่อไป ใยไหมเป็นรังหุ้มตัว ใยยอไอใยไหม เป็นรังรออะงอรัง หุ้มตัวหออุมอหุ่มไม่โทหุ้มตออัวตัวใยไหมเป็นรังหุ้มตัว เขาจะเอา ขอเอาเขาจะเอาอเอาเอาใยไหมไปทอ ไปทอปอไอไปทออทอไปทอ อ่านทวนบรรทัดนี้นะคะ ใยไหมเป็นรังหุ้มตัว เขาจะเอาใยไหมไปทอ บรรทัดสุดท้าย เป็นผ้าไหม เป็นผ้าผออาผาไม่โทผ้า ผ้าไหม ใช้ตัดเสื้อผ้า ใช้ตัดตออะดอตัด เสื้อผ้าสอเอือเสือไม่โทเสื้อผออาผาไม่โทผ้า ใช้ตัดเสื้อผ้า ใช้ทำกระเป๋าถือได้ ใช้ทำกระเป๋ากรออะกะปอเอาเป่าไม้จัตวาเป๋าถออือถือดอไอไดไม่โทได้ ใช้ทำกระเป๋าถือได้ อ่านทวนบรรทัดสุดท้ายนะคะ เป็นผ้าไหม ใช้ตัดเสื้อผ้า ใช้ทำกระเป๋าถือได้ อ่ะโอเคเนาะ ทีนี้เรามาอ่านทวนพร้อมกันเลย เรามาอ่านทวนกันนะคะ อาหารของตัวไหม ใบหม่อน เป็นอาหารของตัวไหม ถ้าเราเลี้ยงตัวไหม ก็ต้องปลูกต้นหม่อน เพราะตัวไหม กินใบหม่อน ต้นหม่อน เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย ต้นหม่อน จะขึ้นงอกงามดี ในหน้าฝน ชาวบ้าน จะเก็บใบหม่อน ไปเลี้ยงตัวไหม ตัวไหม จะทำใยไหม เป็นรังหุ้มตัว เขาจะเอา ใยไหมไปทอ เป็นผ้าไหม ใช้ตัดเสื้อผ้า ใช้ทำกระเป๋าถือได้ อ่ะ โอเคนะคะ ใครอ่านไม่ได้อ่านไม่ทัน ย้อนคลิปกลับไปฝึกอ่านฝึกสะกดได้เลยเนาะ ทีนี้เรามาดูคำถาม คำถามมีทั้งหมด 4 ข้อเนาะ อ่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 1 เหมือนเดิม ข้อที่ 1 ก็ถามว่า ตัวไหมกินอะไรเป็นอาหาร ตัวไหมกินอะไรเป็นอาหารคะ ใบหม่อนนั่นเอง บอไอใบ หอมออนอหมอน ไม้เอกหม่อน ใบหม่อน โอเค ข้อที่2คุณครูอ่านโจทย์ให้นะ ข้อ2 ต้นหม่อนจะเจริญเติบโตได้ดีในฤดูใด ข้อ 3 ผ้าไหมทำมาจากสิ่งใด ข้อ 4 ผ้าไหม นำไปทำสิ่งใดได้บ้าง โอเคนะคะ ใครที่หาคำตอบยังไม่ได้ ย้อนคลิปกลับไปฟังเนื้อเรื่องแล้วตอบคำถามได้เลย โอเค ทีนี้ต่อไปเราไปดูคำสั่งที่ 1 ของวันนี้ คุณครูให้นักเรียนเขียนตามคำบอกอีก 10 คำนะคะ เขียนวันที่ลงไป วันศุกร์ที่ 4 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ขึ้นหัวข้อเขียนตามคำบอก ขีดเส้นใต้ 2 เส้น เขียน 1 ถึง 10 ไว้รอคุณครูเลยเนาะ เมื่อใครเขียนถึง 10 แล้ว ขีดเส้นใต้ 1 เส้น เขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองด้านล่าง แล้วพร้อมที่จะเขียนตามคำบอกเลย เขียนตามคำบอกวันนี้เป็นคำของวันที่ 2 เนาะ 20 คำคุณครูเลือกมา 10 คำนะคะ โอเค ถ้าใครพร้อมแล้ว เรามาเริ่มคำที่ 1 กันเลย คำที่ 1 เขียนคำว่า ผักกาด ผักกาด คำที่ 2 เขียนคำว่า ผักตำลึง ผักตำลึง คำที่ 3 เขียนคำว่า ม้านั่ง ม้านั่ง คำที่ 4 เขียนคำว่า รังแก รังแก คำที่ 5 เขียนคำว่า รู้จัก รู้จัก คำที่ 6 เขียนคำว่า วาววับ วาววับ คำที่ 7 เขียนคำว่า กวยจับ กวยจับ คำที่ 8 เขียนคำว่า กัญชา กัญชา คำที่ 9 เขียนคำว่า รับจ้าง รับจ้าง และคำสุดท้ายคำที่ 10 เขียนคำว่า ผ่าตัด ผ่าตัด โอเคนะคะ ถ้าใครไม่ทัน สต็อป หยุดคลิปไว้นะคะ แล้วค่อยฟังคำต่อไปหรือย้อนกลับไปดูได้เนาะ โอเค เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยเด้อ สำหรับวันนี้เนาะ เนื้อหาของเรานะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ แล้วก็ว่างๆให้ฝึกอ่านด้วยนะคะ ฝึกอ่านคำในใบงานที่เราได้เรียนมาเนาะ เพราะว่าคำในใบงานนั้นๆ อาจจะมีในข้อสอบก็ได้ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปแล้ว บ๊ายบาย สู้ๆค่ะทุกคน